วันนี้เราจะมารีวิวแบบไม่มี spoil ในซีรีส์ What If episode ที่ หนึ่ง episode นี้ก็เป็นเรื่องราวในอีก universe หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ universe ที่เราเคยดูๆกันมา ใน episode นี้เขาก็ตั้งคำถามมาว่า ถ้าหากกัปตันอเมริกากลายมาเป็นกัปตันเกรทบริเตนแล้วจะเป็นยังไง เออ กูหมายถึงกัปตันคาร์เตอร์นะครับ แหม วันนี้ก็เป็นวันแม่พอดีเลยนะครับ ทางมาเวลเขาก็เลยมอบแม่ใหม่มาให้เราๆครับ Big Mama กัปตันคาร์เตอร์ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่ใครๆก็เห็นก็คือ art ครับ ในซีรีส์นี้เขาใช้การ์ตูนครับ แต่ถ้าใครสังเกตดูจริงๆ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่การ์ตูน ทู ดี ทั่วๆไปครับ แต่เป็นการ์ตูน สาม มิติ แต่ที่หน้าตามันเหมือน ทู ดี ก็เป็นเพราะว่าเขาใช้ Material ในโปรแกรม สาม มิติที่เรียกว่า Cel Shader หรือ Toon Shader ครับ แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ สาม มิติล้วนๆครับ เขาก็ยังผสม Matte Painting เข้าไปด้วยใน Background ซึ่งก็คือภาพพื้นหลังที่เป็น ทู ดี เรื่องต่อมาที่ชัดมากๆ ก็คือความเร็วในการเล่าเรื่องครับ เรื่องนี้เล่าเรื่องเร็วมาก แต่คนที่เคยดูกัปตันอเมริกา The First Avenger มาก่อน ก็จะไม่มีปัญหากับการตามเนื้อเรื่องใน episode นี้นะครับ ถึงแม้จะบอกว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะเล่าเร็วไปหน่อย แต่มันก็ดูกำลังพอดีในเมื่อ episode นี้มันมีความยาวแค่ สามสิบ นาที มันก็คงไม่มีเวลาให้มานั่งฝอยรายละเอียดอะไรมากมายหรอกครับ ส่วนเรื่อง character ทำออกมาดีครับ ตัวละครก็จะวนๆอยู่แค่ สอง ตัวนี้แหละครับ คาร์เตอร์กับสตีฟ ตอนแรกผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับ ว่าความเป็น feminism ของดิสนีย์จะดึงให้ episode นี้ลงเหวเหมือนกับ Star Wars episode เก้าหรือเปล่า ที่ชอบทำตัวละครให้ออกมาในลักษณะที่ว่าเก่งตั้งแต่เกิดชีวิตนี้ไม่ต้องการใคร แต่โชคดีครับที่ What If ทำออกมาได้เป็นธรรมชาติครับ คาร์เตอร์ก็ยังเป็นคาร์เตอร์ สตีฟก็ยังเป็นสตีฟ chemistry ของทั้งสองคนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังมีการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ยังมีการช่วยเหลือกันและกัน ไม่ได้สักแต่ว่าคาร์เตอร์เก่งมากจนไม่ต้องการใคร ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากครับ แต่ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งประเด็นนี้เพื่อนผมเป็นคนสังเกต ซึ่งผมว่ามันก็เข้าท่า นั่นก็คือกัปตันคาร์เตอร์เขา overpower เกินไปหรือเปล่า ซึ่งเพื่อนผมเขาก็ให้ข้อสังเกตว่า เป็นไปได้ไหมที่ว่าสตีฟโรเจอร์เขาเริ่มจากติดลบเป็นคนงอกง่อย ขี้ก้างขี้ก้าง แต่คาร์เตอร์เริ่มจากศูนย์เพราะว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ค่อนข้างจะ healthy ก็เลยมีพลังมากกว่าสตีฟโรเจอร์ที่อยู่ในหนัง ส่วนตัวผมเองในประเด็นนี้ผมคิดว่าบางทีทางสตูดิโออาจจะ exaggerate ฉากต่อสู้เพื่อเพิ่มอารมณ์ความเป็นการ์ตูน ส่วนทางสตีฟถึงแม้ว่าในรอบนี้สตีฟจะไม่ได้มีพลัง แต่ตัวซีรีส์ก็ไม่ได้ลดทอนความสำคัญของสตีฟลงไปเลย แถมยังหาอะไรมาเพิ่มเติมให้กับสตีฟซะด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มบทบาทให้กับสตีฟมากขึ้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวอื่นๆ อย่างเช่น บัคกี้ บาร์นส์และ ฮาวเวิร์ด สตาร์ก็ยังมีอยู่ครับ ไม่ได้หายไปไหน เอาเป็นว่าทำออกมาให้คุณดูได้รู้สึก feel good กันไม่ใช่น้อย แต่ความรู้สึกตรงนี้ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับตอนที่เราดูการ์ตูนตอนเด็กๆ ที่มันสนุกสนุกแต่ก็แทรกมุกผู้ใหญ่เข้าไปนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องใน universe นี้จะนำกลับมาเล่าใหม่ในอนาคตไหม หรือจะนับว่าเป็น canon ใน เอ็ม ซี ยู ได้หรือเปล่า แต่ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ส่วน episode หน้าก็คงจะเป็นการเล่าเรื่องใน universe อื่น ยังไงซะก็ปล่อยให้มาเวลเขาเล่าไปเถอะครับ เพราะเราก็เป็นแค่ Watcher ที่เข้าไปยุ่งอะไรไม่ได้อยู่แล้ว งั้นเรื่องนี้กูขอ rate คะแนนไปที่ สาม smack จาก ห้า นั่นก็เป็นรีวิวแบบคร่าวๆของ What If ใน episode ที่ หนึ่ง แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า